สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 999 สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นสูตรใหม่เด่นบน 3 ตัวนะคะ เดินที่หลักหน่วยนะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่ 1 ใช้หลักหน่วยนะคะ แล้วก็ ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่ 1 นะคะ ใช้หลักหน่วย ใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่ 1 นะคะ ใช้หลัก 10 คูณ 2 นะคะ 0 นะคะ หลักหน่วยบวก 5 หลักหน่วยนะคะ บวก 3 คูณ 2 ได้ 6 0 บวก 5 บวก 6 นะคะ ได้ 11 เลขเด่นตัวแรกคือ 1 นะคะ 1 บวก 2 ได้ 3 นะคะ 3 บวก 1 นะคะ ได้ 4 บวก 2 แล้วก็บวก 1 นะคะ เลขที่ออก 5 9 3 นะคะ เข้าที่ 3 หลักหน่วยนะคะ งวดถัดมานะคะ 3 หลักหน่วยบวก 4 หลักหน่วยนะคะ แล้วก็บวก 2 คูณ 2 เป็น 4 นะคะ 3 บวก 4 นะคะ เป็น 7 บวก 4 เป็น 11 เลขเด่นตัวแรกคือ 1 นะคะ 1 บวก 2 ได้ 3 นะคะ 3 บวก 1 ได้ 4 นะคะ เลขที่ออก 5 0 4 นะคะ เข้าที่ 4 หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ 4 นะคะ บวก 8 บวก 4 คูณ 2 นะคะ ได้ 8 4 บวก 8 นะคะ เป็น 12 บวก 8 เป็น 20 เลขเด่นตัวแรกคือ 0 นะคะ 0 บวก 2 ได้ 2 2 บวก 1 นะคะ ได้ 3 เลขที่ออกนะคะ 5 0 3 เข้าที่3นะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ3บวก9นะคะ บวก7คูณ2นะคะเป็น14ใช้4 3บวก9นะคะเป็น12บวก4นะคะเป็น16เลขเด่นตัวแรกคือ6 6บวก2นะคะได้8 8บวก1ได้9นะคะเลขที่ออก3 3 6นะคะ เข้าที่6นะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ6บวก1บวก2คูณ2นะคะเป็น4 6บวก1นะคะ เป็น7บวก4เป็น11เลขเด่นตัวแรกคือ1นะคะ1บวก2ได้3 3บวก1นะคะเป็น4เลขที่ออกนะคะ0 4 1เข้าที่1นะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะงวดวันที่16สิงหาคมนะคะ2567 1นะคะบวก8บวก2คูณ2นะคะได้4 1บวก8เป็น9นะคะบวก4เป็น13เลขเด่นตัวแรกคือ3นะคะ3บวก2ได้5นะคะ5บวก1ได้6เลขเด่นที่ได้สูตรนี้นะคะ3 5 6นะคะสูตรนี้นะคะเป็นสูตร ระยะสั้นนะคะเพิ่งเดินเพียง5งวดนะคะ งวดต่อไปถ้าเดินต่อเนาะก็เป็นงวดที่6นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่แอดชอบส่วนตัวเนาะแอดชอบเลข6นะคะแล้วก็เลข3 3 6 8นะคะหลักหน่วยเป็น ตัวที่แอดชอบนะคะ เด่นนะคะหลักหน่วย3 5 6นะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรใหม่ได้3 5 6นะคะ